สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูการประกอบ เครื่องตัดหญ้ารุ่น สี่หนึ่งดูกันยาวๆแล้วครับบางครั้งผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ คุณผู้ชมก็ ดูตามกันไปเลยนะครับ นี่เหลือแค่นี้นะคุณผู้ชมนี่ เหลือดุนๆแบบนี้นะครับเราดูครับ นี่คือมันอยู่ในตรงนี้นะ ทุกอย่างอยู่ในตรงนี้นะคุณผู้ชมเรามาดูกันยาวๆครับว่า เราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ บางครั้งผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับ อันนี้ปิ้นนะครับในปิ้นถ้าอธิบายได้ก็จะอธิบายอันนี้ปิ้นใส่เข้าไปนะครับ โอ้มันใส่ยากนะคุณผู้ชมเนี่ย ติดมือติดอะไรก็ไม่รู้ เออ อ้าว น็อตเก่าใส่เข้าไป น็อตเก่ายังใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชม หัวมันยังใช้ได้อยู่ครับเนี่ย พอไหวอยู่ครับพอไหวอยู่ นี่ไม่ต้องตอกนะคุณผู้ชมเวลาขันออก เวลาขันเข้าไม่ต้องตอกให้มันตึงๆมือพอแล้วนะครับ อ่ะให้มันตึงมือพอครับ แต่ขันออกนี่มันต้องตอกนะคุณผู้ชมแหม เป็นเรื่องเป็นราวนะขันออกนะ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไป อ่านี่ตรงไหนเนี่ย ก็หลงหลงลืมลืมแล้วเนี่ย มันไม่มีคาร์ดใช่ละมันไม่มีคาร์ด มันมีคาร์ดก็ดึงออกนะครับตรงนี้ดึงออก เอา เสร็จเรียบร้อย เสร็จก็ จะประกอบอะไรเข้าไปก่อนนะ เออ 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 เอาละคุณผู้ชม นี่ดูของเล่น ดูไกลๆของเล่นของเขานะครับ นี่ดูผู้ชมนี่ ยกไป หลงหลงลืมลืมนะคุณผู้ชม อันไหนไปอันไหนไม่รู้ละนี่ อ่ายังไง เดี๋ยวก่อนครับยังไงเดี๋ยวก่อน มีอะไรบ้างที่เล่น จานไฟข้างจานไฟข้างจานไฟ ผมว่าผมใส่ผิดนะคุณผู้ชม <laughs> เออ แม่ ไม่ใส่ผิดอยู่ได้คุณผู้ชมดูดู ใส่ยากอยู่แล้วยังมาใส่ผิดอยู่ได้ตายงานนี้นะ เออ ที่มันถอดง่ายนะคุณผู้ชม ผมก็งงงอยู่นี่แหละ อืมแม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชม เออ ทำแล้วไม่จำนะเนี่ย ใส่ผิดอยู่ได้นี่ นี่มันมีคอยนี่คุณผู้ชมนี่คอยนี่มันต้องอยู่ด้านจานไฟ ดูดูคุณผู้ชมดู นี่บ่าให้มันตรงให้มันตรงปิ้นนะคุณผู้ชม เอาบ่าให้มันตรงปิ้น นี่คุณผู้ชม นี่ต้อง น็อตตัวนี้ต้องชุบจาระบีด้วยนะอย่างนั้นมันจะล็อกกันจะเป็น อ่ะพอแค่นี้แหละครับ <coughs> เออด้านไหนไม่ด้านไหนก็ไม่รู้นี่ อ่ะ เราหาน็อตเข้าไปก่อนเดี๋ยวหาน็อตก่อนครับ น็อตอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วนี่ผู้ชม นี่มันน็อตนี่ตัวนี้มันจะยาวนะ น็อตตัวนี้มันจะยาวนี่ใช่หรือเปล่า อันนี้จะใช่นะจะใช่ ดูเราจะประกอบไปใช้เวลาเท่าไหร่นะคุณผู้ชมดู งานตัวเล็กน้อยเนี่ย ใส่นี้ไปก่อน เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นน็อตสั้นนะน็อตสั้นนะ น็อตสั้นแบบนี้แน่ๆเนี่ยตัวนี้นะ นี่ น็อตสั้นแบบนี้ไหวไหม ตัวนี้ไหวอยู่ มีน็อตยาวอีกไหม ผมว่าน่ามันน่าจะเป็นตัวนี้นะคุณผู้ชมยาวๆแบบนี้นี่นี่ตัวนี้นี่ เราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคุณผู้ชมผมว่านะ ถ้าเดาหน่อยนะ มันต้องมากกว่าสิบนาทีแน่นะครับ โอ้โหทำไมมันขันไม่เข้าเนี่ยคุณผู้ชม ขันออกหน่อย เอ้ย เอ้ย โอ้มันไม่ใช่แล้วผมว่านะ มันต้องเป็นน็อตสั้นแน่ๆเลยคุณผู้ชมน็อตยาวไม่ได้นะ มันไม่ใช่มันเข้าไม่ได้นะคุณผู้ชม ออกมาครับ ไม่ใช่ มันเป็นน็อตสั้น ใช่หรือเปล่า โอ้ น่าจะใช่ โอ้มันแปลกๆนะ ตัวนี้นะ ยาวๆเนี่ยนะจำไม่ได้เลยอ่ะ ขันเข้าไปก่อนผู้ชม ก็มาดูเจ้าตัวนี้ ดูเจ้าตัวนี้ เอออย่างนี้น่าจะถูกต้อง แล้วก็น็อตตัวไหนเอ่ย มันจะจับตัวนี้แน่ๆเนี่ย นี่เป็นรูปเป็นร่างเข้ามาแล้วครับเนี่ย ผู้ชม ดู เป็นเรื่องเป็นราวละ ปื๊ด <coughs> แล้วก็ น็อตตัวนี้มันต้องเป็นตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ได้ไหม นี่ได้ไหม เสร็จแล้ว ก็มาเจ้าตัวนี้ อ้าว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเขาแล้ว ผู้ชม ตัวนี้มันหายไปนะมันต้องมีตัวเมียด้วยนี่ตัวเมียมันหายไปไหนมันรู้นี่ ใช้ได้แค่ตัวเดียวเอ้า เออแปลก มันจะฝังตัวเมียไว้นะคุณผู้ชม ทีนี้ตัวเมียมันหายมันก็ขันไม่ได้ใครสันได้สองตัว ใช้ได้สองตัวพอ แม่ แปลกเนาะ น่าจะมีนะตัวเมียมันหายไปไหนนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ ใส่แค่สองตัวพอ นี่ตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่ อ่าแล้วจะเอาอะไรมาทดแทนนะ คุณผู้ชม เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน หาอะไรมาทดแทนค่อยว่ากัน แล้วก็ ใส่เจ้าตัวนี้ อ้าว น็อตตัวนี้มีอะไรเอ่ย นี่ไหวไหม อ้าวได้มาหนึ่งตัว น็อตมาชอบหายคุณผู้ชม ใช้ไปดีๆนี่หายไปเลยนะครับหาย หายตอนหน้างานก็มีนะครับน็อตตรงนี้นะ เราต้องหมั่น ใช้งานแล้วต้องเราต้องมาหมั่นแต่ตรวจเช็คพวกน็อตนะครับ ถ้าน็อตมันหลวมมันก็เราก็ขันเข้าไปใหม่นะ ทำไมอย่างนั้นผมเคยหายนะหายหลายครั้งนะครับ ใช้ไปใช้ไปน็อตหาย นี่ก็น็อตหายนะเอามาจูนเนี่ย เออ ไม่มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมต้องหาอะไรมาทดแทนให้เขาเขาก่อน เออ ผมต้องซื้อมาเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมดูครับต้องซื้อสำรองแบบนี้ น็อตสั้นมีไหม อ่าตัวนี้ ไม่ได้ เราต้องซื้อสำรองมาให้เขานะครับ บางครั้งมันก็หายมาเฉยเลยนะคุณผู้ชม เอา เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็จะลองเครื่องดูครับมันจะติดไหม อ่า นี่ก็คาร์บูเรเตอร์ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ผ้าผ้ามาเช็ดก่อน เออ มาเป็นขโยงเป็นยวงเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเออเออนี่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  นี่คุณผู้ชมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ไม่มีแผ่นคลัตช์นะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาใส่แผ่นคลัตช์เอาคนเดียว <laughs> นี่แผ่นคลัตช์ไม่มีมานะคุณผู้ชมนี่ไม่มีมานะเดี๋ยวให้เจ้าของเขาใส่เองครับแผ่นคลัตช์มาใส่ง่ายครับ เราทำให้เครื่องยนต์มันติดเสียก่อนนะครับแผ่นคลัตช์มันไว้ทีหลัง ถ้าเครื่องยนต์มันติดก็สำเร็จแล้วนะคุณผู้ชม นี่ตรงนี้ แล้วก็ จากตรงนี้เนาะ เออเดี๋ยวคุณดูก่อน เออ มาดูว่าเครื่องยนต์จะติดไหม คาร์บูเรเตอร์เราก็ ใส่ให้แล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วคุณผู้ชม คาร์บูเรเตอร์ใหม่ มันไม่ใช่ใหม่แล้วครับมันเป็นของมือสองคุณผู้ชม ของมือสองใช้ได้นะ เพราะมันยังไม่ช้ำนะ คาร์บูเรเตอร์มันไม่ช้ำ คาร์บูเรเตอร์นี่มันซ่อมง่ายคุณผู้ชมแบบนี้นะตาแบบนี้นะมันเหมือนไดอะแฟรม ถ้าเป็นไดอะแฟรมนี่ซ่อมยากนะ ลองใส่น้ำมันเข้าไปนะว่ามันจะติดไหม ทำไมไม่เห็นรูนะคุณผู้ชม มันไม่เข้าอ่ะทำไมมันไม่เข้า เออเข้าละ ขันให้แน่นนะถ้าขันไม่แน่นมันก็มันมีไม่มีแรงอัดนะ ตึงมือนะคุณผู้ชม แล้วก็มาบีบแน่นเดี๋ยวบีบนี่ดู ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ้าวผ่านผ่าน ผม ว่าตัวนี้มันน่าจะมีอันนั้นนะ ตัวสีดำๆอ่ะ เออมันไม่มีมานะ ไม่เป็นไรขอให้เครื่องมันยนต์ติดก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมหาตัวสีดำๆให้ นี่นี่ตัวสีดำๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะมาเดี๋ยวให้แกะออกมา เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับให้มันติดเครื่องยนต์มันติดก่อน อ่ะลงมา ไอ้ที่มัน เกะกะบนโต๊ะลงมา เรายังมีของเล่นอยู่นะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวพักคลิปก่อน มาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชม อ่ามันต้องใส่ขาเนี่ยมันจะได้ มันจะได้สตาร์ทติดมันจะได้เท้าเหยียบแล้วสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมประกอบตัวนี้ซะก่อน เออผมยังไม่ได้ใส่นี่ให้เขาเนี่ย น็อตเบอร์สิบนี่ ลืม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  เดี๋ยวก่อนครับ น็อตเบอร์สิบนี่คุณผู้ชมนี่ ต้องทาจาระบีนะ ไหนจาระบีไปไหนล่ะ มาให้มันเป็นขี้เกลือนะคุณผู้ชมนะนี่จาระบีทาแบบนี้นะ เรายัดเข้าไป มันโอกาสจะเป็นขี้เกลือไม่มีเลยครับ ก็ขันเข้าไป นี่มันใช้ได้อยู่นะน็อต นี่นะ นี่มันมีเกลียวมันมีเหลี่ยมมีอะไรอยู่นะ ตัวแค่นี้นะคุณผู้ชมน็อตเบอร์นี้นะตัวละห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะ <laughs> <laughs> ดูมันมันมันเหมือนไม่มีราคาแต่มีราคานะคุณผู้ชม ห้าสิบบาทนะเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูครับ เวลามันผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะ อ่ะคุณผู้ชมทุกอย่างก็ผ่านไปโดยดีการประกอบนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะใช้เวลาคุณผู้ชมคุณผู้ชมเยอะนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเอาเอา เอานี้ <laughs> กล้องมันกล้องกล้องมันล้มทำคนเดียวกล้องมันล้ม ขอโทษครับ